เล่ห์หัวใจรักร้ายตอนที่ 9 หัวใจหรือร่างกาย มื้อค่ำจบลงอย่างอึมครึมเมื่อเจ้าของบ้านเอาแต่พูดถึงเรื่องงานแต่งงานที่ตนเองนั้นปรารถนาจะจัดเต็มที โดยที่บุตรชายนั้นไม่ได้คัดค้านแต่อย่างไรคนเป็นแขกต่างได้แค่ฝืนยิ้มตามมารยาท โดยไม่ได้แย้งหรือสนับสนุนแพรมัสรินมีท่าทางผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเจนหล่อนไม่ได้ร่วมการสนทนานี้ผุดลุกและขอตัวกลับในที่สุด ผมจะเดินไปส่งที่รถนะแพร ร่างสูงของเคลวินบอกพลางเอ่ยขอตัวเดินตามแพรมัสรินไปหน้าตึก ปล่อยให้คุณหญิงศิริสากับหลานสาวหลานชายนั้นผุดลุกและขอตัวกลับเช่นกันซึ่งคุณดาริกาก็ยิ้มยินดี เอาไว้ดิฉันจะรีบแจกการ์ดให้เร็วที่สุดนะคะคุณหญิงยังไงหนูมินกับพ่ออามก็อย่าลืมมาร่วมงานนะจ๊ะ สามคนต่างยิ้มจืดๆเต็มทีกับการเอ่ยตรงๆกับเจ้าของบ้านที่ทำท่าไม่ใส่ใจสีหน้าของพวกเขามากนัก คุณดาริกาสนใจก็แต่ หญิงสาวร่างเล็กที่นั่งบีบมือตัวเองอยู่นานสองนานนั้นมากกว่า รอคอยหลังแขกที่มาร่วมทานมื้อค่ำได้คุณดาริกาก็ผุดลุก เราไปข้างบนกันดีกว่าไหมหนูมันตราแม่อยากให้หนูไปเลือกดูเครื่องเพชรที่จะใส่ไปงานวันเสาร์นี้ เครื่องเพชรล่ะคะคุณป้า หนู นี่หนูไม่ต้องกลัวเคลวินขนาดนี้ก็ได้เคลวินขู่อะไรหนูไว้บอกแม่มาแม่จะจัดการให้ทุกอย่างเลย ลูกคนนี้เอาแต่ใจผิดพี่ผิดน้องทั้งยังดื้อเงียบอีกด้วยเขาแอบมีหนูมาแบบนี้นานมากี่ปีแล้วล่ะ แล้วทำไมหนูยอมผู้หญิงเราจะรักผู้ชายหน้ามืดตามัวอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะหนูมันตราหนูต้องรู้จักที่จะควบคุมเคลวินเขามีผู้หญิงมาชอบเยอะแยะ ต่อให้ไม่เห็นเต็มตาก็อย่าเชื่อทั้งหมด ดูอย่างหนูแพรมัสรินสิเที่ยวไปเที่ยวมาบ้านนี้เป็นปีๆมาแล้ว จนแม่หลงคิดว่าเคลวินชอบเธอเสียอีก คุณดาริกาดึงมือของเธอให้เดินตามจนมาถึงห้องนอนของท่าน บังคับให้หญิงสาวนั่งบนเตียงก่อนจะหยิบเครื่องเพชรออกมาจากตู้เซฟด้วยท่าทีไม่ระมัดระวังใดๆทอดสายตามองหญิงสาวที่หมายมั่นว่าจะได้มาเป็นสะใภ้ด้วยรอยยิ้มยินดี หนูเลือกสิลูกวันงานประมูลเครื่องเพชรวันเสาร์นี้แม่จะได้พาหนูไปเปิดตัวกับเพื่อนๆในงาน หญิงสาวพูดไม่ออกกับท่าทางไม่รู้ไม่ชี้ของหญิงสูงวัยผู้นี้ นี่บุษราคำน้ำงามมากแม่เก็บไว้ให้เคลวินชุดนี้แทบไม่เคยให้ใครใส่ออกงานเลยนะ น่าจะเหมาะกับหนูลองสวมดูหน่อยสิ คุณดาริกาจัดการสวมเครื่องประดับนั่นเข้ากับลำคอของเธอ ก่อนจะนิ่วหน้าเล็กน้อย ทำไมหนูไม่เจาะหูแบบผู้หญิงคนอื่น หนูเป็นนักวาดภาพค่ะไม่ได้สนใจพวกงานสักลายหรือเจาะตัวอะไรแบบนั้น ตอบด้วยน้ำเสียงซื่อๆคุณดาริกานั้นยิ้มขำจนได้สายตามองดูความเอ็นดูมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เดี๋ยวต่างหูพวกนี้แม่จะให้ช่างเขาเปลี่ยนเป็นแบบหนีบให้ดีกว่านะ คุณป้าคะคือว่า เรียกแม่ดีกว่านะจ๊ะเคลวินกับหนูก็เหมือนคนคนเดียวกันแล้วต่อให้เคลวินเอาเปรียบหนูมาหลายปีแล้วก็ตามแม่จะทำให้เขาเข้าใจว่าชีวิตครอบครัวไม่ได้ลองแค่อยู่ด้วยกันเราต้องปรับตัวให้อยู่ในสังคมของครอบครัวเราด้วยนะหนูมันตรา เคลวินเป็นหมอเขาคงไม่มีเวลาเอาใจหนูมากนัก งานที่โรงพยาบาลนั่นก็หนักพอแล้วสำหรับเขา แม่เข้าใจว่าเขาเองก็ยังไม่อยากแต่งงานเพราะอาชีพที่ต้องรับผิดชอบแต่รับรองว่างานแต่งงานของเราจะอยู่แค่ในกลุ่มครอบครัวแกลนเท่านั้นจ้ะไม่มีคนอื่นมาวุ่นวายแน่ๆเคลวินนั่นน่ะแม่รับรองว่าจะไม่ให้ผู้หญิงที่มาวุ่นวายกับเขา มาวุ่นวายกับหนูในวันสำคัญแบบนี้ คุณป้าคะคุณแม่หนู ไม่ต้องเกรงใจ หนูเป็นคนที่แม่หวังจะทำให้เคลวินนั้นดื้อน้อยลงเขาโตแล้วก็จริงอารมณ์บางอย่างก็เหมือนเด็กอยู่เขาอ่อนกว่าหนูแค่2 ปีเองนี่ เรื่องนี้พวกเราไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอยู่แล้ว เคลวินอาจจะเอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างถ้าได้ภรรยาที่คอยควบคุมดูแลเขาได้อย่างหนูแม่จะวางใจมากเลยนะ อีกครั้งที่มันตรานั้นพูดอะไรไม่ออกเพราะคุณดาริกานั้นพูดเองเออเองเสร็จสรรพ หรือถ้าหนูไม่ชอบบุษราคำก็เลือกเป็นไพลินก็ได้นะลูกมันงดงามไม่แพ้กันเลย แต่จะว่าไปแล้วมรกตชุดนี้ก็สวยมากหนูชอบแบบไหนล่ะ หญิงผู้เป็นเจ้าของบ้านนั้นเลื่อนกล่องอัญมณีให้เธอเลือกหลายกล่องทีเดียวแต่มันตราได้แต่อึ้งพลางสั่นหน้าไปมาด้วยความเกรงใจ เอาไว้หนูว่าให้เคลวินเป็นคนเลือกดีกว่าไหมคะคุณป้า คุณแม่คือหนูไม่คิดว่าหนูกับเคลวินจะมาถึงจุดนี้ได้ เราแทบจะไม่ สีหน้าอยากรู้ของคุณดาริกาทำให้เธอลอบกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น หนูหมายถึงว่าเราแค่รักกันก็น่าจะพอแล้วค่ะ หนูไม่คิดจะแต่งงานหรือให้เคลวินมารับผิดชอบหนู หนูหมายถึงว่าหนูไม่เหมาะสมกับเคลวินค่ะเขาเป็นคนมีตระกูลสูงศักดิ์หนูเองเป็นแค่เด็กกำพร้าหนูไม่มีความรู้อะไรเรียนจบแค่ปริญญาตรีหากินด้วยการวาดภาพขาย ถ้าแต่งงานไปเกรงว่าจะทำให้เขาอับอายค่ะที่มีภรรยาอย่างหนู หญิงสาวพยายามเรียบเรียงคำพูดเพื่อให้มันง่ายต่อความเข้าใจ แต่เหมือนกับว่าคุณดาริกาไม่ใส่ใจเรื่องนี้เลย หนูคงไม่ได้แปลว่ากำลังปฏิเสธการแต่งงานกับเคลวิน ลูกชายของแม่หรอกใช่ไหมจ๊ะหนูมันตรา อีกครั้งที่มันตรารู้สึกถึงรังสีบางอย่างมันอบอวลในห้องนี้ เมื่อคุณดาริกายิ้มหวานให้เธอ ก่อนจะโอบไหล่มนนั้นบีบกระชับเบาๆ พวกแกลนของเราไม่เคยดูถูกคนจ้ะ หนูไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ แม่เลี้ยงเด็กกำพร้าไว้นับพันๆคนในมูลนิธินั่น เราเป็นคนเสมอกันนะ เอาไว้แต่งงานกับเคลวิน ถ้าหนูเบื่อวาดภาพก็มาช่วยแม่ทำงาน ในมูลนิธิของเรา ไม่ก็สมาคมผ้าไหมของเรา ก็ยังต้องการคนช่วยอยู่หลายตำแหน่งเลยนะลูก หญิงสาวพูดไม่ออกสักคำเมื่อถูกรวบรัดตัดความไปอย่างอ่อนหวาน คืนนี้หนูค้างที่นี่นะ พรุ่งนี้พ่อของเคลวินจะมาถึงที่นี่ หลังมื้อเช้าเราจะได้คุยกันเรื่องรายละเอียดการจัดงาน จัดงานเหรอคะ งานอะไรคะ เธอถามด้วยสีหน้างงงัน อ้าว ก็งานแต่งงานของหนูกับเคลวินไงล่ะจ๊ะ แม่แค่ยกหูกลิ้งเดียวเท่านั้นล่ะ ทุกอย่างจะพร้อมในไม่กี่วันจ้ะ สตูดิโอคุณเอื้อมทำงานไวมาก ไปดูห้องนอนเคลวินดีกว่า เขาพักอยู่ทางปีกขวา เดินไกลหน่อย ตกลงเครื่องประดับพวกนี้หนูเลือกบุษราคำนะ พรุ่งนี้แม่จะให้ช่างที่ร้านเอาไปปรับ แต่งแบบหูให้เป็นแบบหนีบ จะได้สวมใส่ไปงานเลี้ยงคืนวันเสาร์นี้กับแม่ แม่มีงานประมูลที่ตึกเอ็มไพร์ของคุณหญิงมารินีเพื่อนแม่เองจ้ะ เอาไว้แม่จะแนะนำให้หนูรู้จัก คุณดาริกานั้นโอบไหล่หญิงสาวให้เดินออกจากห้อง โดยที่มันตรานั้นพูดไม่ออกสักคำ ดูเหมือนว่าเธอจะตามหญิงสูงวัยคนนี้ไม่ทันสักอย่างเลยด้วยซ้ำ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ นี่เธอต้องโดนเคลวินโวยวายแค่ไหน ที่จู่ๆการต่อรองให้เลื่อนการเจรจาการแต่งงานออกไป 3-4 ปี กลับกลายเป็นการแต่งงานแบบฉุกเฉินและเร่งด่วนแบบนี้ ฉันต้องตายแน่ มันตาอุทานในใจ หน้าตาซีดเผือดสีไปหมดแล้วยามนี้ แม้ว่าจะแทบไม่ต้องโน้มน้าวจิตใจคุณดาริกาเลยก็ตามที เพื่อให้เธอ เลือกเธอแทนแม่มินทิรานั่น แต่แบบนี้คงไม่ดีแน่ เคลวินต้องการให้เลื่อนงานแต่งงานออกไป ไม่ได้แปลว่าต้องเลื่อนเข้ามาแบบนี้ หมอนั่นมันร้ายกาจขนาดนั้น เธอคงไม่รอดแน่ หญิงสาวคร่ำครวญแค่ในใจ เมื่อเดินตามแรงฉุดของคุณดาริกามาถึงห้องห้องหนึ่งของอีกฝั่งในชั้นบนนี้ นี่ห้องนอนเคลวินจ้ะ หนูพักที่นี่นะ พรุ่งนี้เช้าจะได้สวัสดีคุณพ่อด้วย ห้องนอนใหญ่มีเตียงนอนกว้างกับตู้เสื้อผ้า โต๊ะหนังสือกับโคมไฟดวงหนึ่งตั้งอยู่ มันตรายืนงงอยู่นานเมื่อมายืนอยู่หน้าเตียงใหญ่ เคลวินไม่ชอบอะไรรกๆจ้ะห้องเขาสะอาดกว่าใครในหมู่พี่น้องเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่เยอะเขาชอบอะไรเรียบๆไม่ติดหรูหราอย่างที่เห็นหรอกนะ คุณดาริกาบอกด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม หนูพักผ่อนให้สบายนะลูก เอาไว้พรุ่งนี้เช้าแม่จะให้เด็กมาปลุก พ่อก็คงจะถึงตอนสายๆเราจะได้คุ้นเคยกันไงล่ะจ๊ะ ท่าทีของหญิงสูงวัยทำให้เธอไม่กล้าที่ปฏิเสธออกไปสักคำมันตราได้แต่ฝืนยิ้มทั้งที่หน้าตานั้นซีดเสียไปหมดแล้วที่จู่ๆเรื่องทานมื้อค่ำกลับกลายเตลิดมาไกลกว่าที่คิดไว้หลายสิบเท่า เธอนั่งบนเตียงใหญ่ด้วยอาการเลื่อนลอยและว้าวุ่นใจ เมื่อกี้ในห้องอาหารเธอเห็นชัดเจนกับแววตาโกรธแค้นของแพรมัสรินหล่อนเหมือนจะไม่พอใจมากทีเดียว เคลวินเองก็เหมือนห่วงใยหล่อนไม่น้อยทำไมเคลวินไม่เลือกแพรมัสลินล่ะเธอไม่เข้าใจเหมือนกันดูจากท่าทางที่เขาขอตัวไปส่งหล่อนนั่นแล้วแน่ใจได้ว่าแพรมัสรินคงสำคัญกับเขามากทีเดียว คิดด้วยความไม่เข้าใจนักแต่คิดว่าเธอน่าจะแอบหนีกลับตอนนี้ก็ยังทันเคลวินคงยังยืนอยู่หน้าตึกนั่นเธอน่าจะหาทางกลับไปตั้งหลักที่ห้องก่อน ก่อนที่เรื่องจะเตลิดไปไกลกว่านี้ ปล่อยให้หมอโรคจิตนั้นเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังดีกว่าลากเธอมายุ่งแบบนี้ด้วย แย่แค่ไหน2 วันมานี้เธอแทบโดนหมอนั่นข่มขืนไปตั้ง2 ครั้ง2 คราโดยที่ห้ามอะไรเขาไม่ได้สักอย่างคิดพลางก้าวเร็วไปที่ประตูเอื้อมมือเพื่อจะเปิดออกไปทว่ากลับต้องตกตะลึงกับร่างสูงที่เพิ่งยืนอยู่หน้าประตูนั่น นาย นี่ฉันยังไม่ได้คิดหนีนะฉันแค่ หญิงสาวลนลานอุทานออกไปด้วยความตกใจที่เห็นเคลวินยืนอยู่ตรงนี้สีหน้าของหมอหนุ่มนั้นกำลังขมวดคิ้วสงสัยบางอย่าง แม่ของนายจะ ผมรู้แล้วมันตราแล้วนี่ที่พูดมานั่นแปลว่าคิดจะทิ้งผมจริงๆใช่ไหม หญิงสาวส่ายหน้าไปมาถอยร่นไม่เป็นท่าเมื่อถูกเจ้าของห้องนั้นก้าวเข้ามาใกล้ในลักษณะคุกคามชัดๆมันตราด้าแดงเรือสวนคำอย่างทันที ใครจะทิ้งนายนี่เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย ป่านนี้ยังคิดจะแฉผมใช่ไหมล่ะ ลืมหรือไงผมจะทำยังไงกับคุณถ้าแม่ผมรู้ความลับผมแล้วก็ หญิงสาวถูกเขาต้อนจนมุมเมื่อหลังชนกึกผนังห้องเย็นชืดนั่นมันตาเบิกตาโตเมื่อถูกขังร่างไว้ในวงแขนแข็งแรงนี้อีกครั้ง ฉันไม่ได้คิดจะแฉนายนะแค่อยากไปตั้งหลักสักพักนี่อะไรกันนายบอกว่าแค่มาทานมื้อค่ำกับแม่นาย แล้วก็หาวิธีให้แม่ฉันเลือกนายท่านก็เลือกแล้วนี่ฉันแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ท่านทำท่าเอาใจฉันจนน่ากลัวขนาดนั้นถึงกับเอาเครื่องเพชรแพงๆมาล่อนี่ปล่อยนะเคลวิน หญิงสาวผลักร่างหนาอย่างแรงแต่ก็ไม่ได้สะเทือนร่างของชายหนุ่มสักนิดเดียว เคลวินชักสีหน้าใส่เธอ แล้วที่พูดเมื่อกี้ล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากหนีไปตั้งหลักก่อน ตายเหอะทำไมนายไม่บอกยายมัสลินเธอต้องเต็มใจช่วยนายแน่ๆเธอออกจะชอบนาย คุณก็ชอบผม ฉันไม่ได้ชอบนาย ดวงหน้าของมันตาแดงเรื่อเมื่อชายหนุ่มก้มหน้าต่ำลงไปชิดแก้มนิ่ม ตอนอยู่ในรถคุณไม่เห็นพูดแบบนี้คุณชอบให้ผมจูบ หญิงสาวอยากจะร้องกรีดออกมาเสียจริงๆเมื่อสบตาพาวระยับคู่นี้เต็มตาหัวใจเธอแทบหยุดเต้นไปแล้วเคลวินตรึงสองข้อมือเล็กนั้นแนบกับผนังขณะที่ส่งสายตาท้าทายให้เธอเต็มตาแบบนี้ ริมฝีปากของเขาก็ร้อนเผาแนบลงบนแก้มนิ่มทีละนิดทีละนิด เคลวินอย่านะอย่า ห้ามผมได้เหรอมันตราผมบอกแล้วนี่ถ้าคุณห้ามผมผมจะทำยังไง ผมจะลวนลามคุณทุกครั้งที่คุณห้ามผม เสียงนั่นก็ดังราวกับกระซิบมันแหบพลาดเสียจนหน้าขนลุกหญิงสาวพยายามบิดหน้าหนีสุดฤทธิ์ เคลวินก็ได้ก็ได้ฉันไม่ห้ามแล้วปล่อยก่อนได้ไหมปล่อยฉัน ต้องแบบนี้สิคุณต้องอนุญาตผมคนเดียวเท่านั้น เสียงสั่นพลานั้นขาดหายไปริมฝีปากหยักที่แนบบทลงมาจนได้ ชายหนุ่มคลางเสียงต่ำในลำคอเขาดูดกลืนลมหายใจจากร่างบางจนแทบหมดร่างด้วยจูบดุดัน ปะปนกับความกระหายอยากอันน่าประหลาดสุดๆทุกอย่างเหมือนจะเป็นใจให้เขาเมื่อได้อยู่กับมันตราสองคนในห้องนอนของเขาแบบนี้ เคลวินไม่คิดว่าจะปล่อยเธอไปง่ายๆยิ่งเมื่อคิดไปถึงไอ้หนุ่มหน้าฝรั่งที่พักอยู่ห้องของเธอนั้นด้วยแล้ว เขาไม่คิดจะปล่อยให้มันตรากลับไปนอนร่วมกับหมอนั่นแน่ ผมจะมัดจำคุณไว้ก่อน เขาบอกด้วยความรู้สึกสะสมใจที่เห็นหญิงสาวนั้นหายใจถี่กระชั้นหอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อเขาถอนริมฝีปากช้าๆหลังจากเคล้าคลึงปากอิ่มเรื่อจนมันร้อนเผาไปหมดดวงตาพราวระยับนั้นจ้องที่ในตาหลีปลือของเธอ ออกแรงเพียงเล็กน้อยรั้งร่างบางมาที่เตียงใหญ่ อย่านะเคลวิน นี่ห้ามผมอีกแล้วหรือไงเขายิ้มขบขันถามออกไปอย่างนั้น หญิงสาวได้แต่กัดปากตัวเองไว้แน่นเมื่อถูกกอดกระชับไว้ทั้งตัว กล้าห้ามผมอีกผมจะทรมานคุณทั้งคืน เขาบอกเสียงอ่อนเมื่อปล่อยให้สายตาทอดมองที่ไอ้หมอเจ้าเล่ห์อย่านะหญิงสาวเอ็ดเสียงขุ่นออกไปจนได้เมื่อเห็นความพ่ายแพ้อยู่รำไร เห็นแค่เพียงเงาดำพาดผ่านมาเปลือกตาคู่นี้ก็เบิกตาโตกว่าเดิมมันตราอึกอักอยู่ในลำคอผ่องริมฝีปากถูกครอบครองอีกครั้งคราวนี้มันช่างหนักหน่วงเต็มไปด้วยความกระหายแห่งบุรุษเพศที่เธอเองไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดอะไรออกหญิงสาวรู้สึกถึงความวาบหวามที่แผ่ซ่านทั่วอนูของร่างกายริมฝีปากอิ่มเห่อพองอย่างแทบไม่รู้ว่าเขาละจากไปตั้งแต่เมื่อไหร่สัมผัสหนักหน่วงกลับกลายเป็นความอ่อนหวานเรียกร้องการตอบสนองร่างกายของเธอช่างควบคุมยากเหลือเกินหัวใจเธอเต้นรุนแรงจนน่ากลัวว่าจะหลุดออกมาจากด้านนอก เสียงอุทานผ่านลมหายใจสะท้านที่ขาดห้วงเป็นระยะ หญิงสาวกระพริบตาทีๆหลายครั้งเพื่อเรียกสติตัวเองให้กลับมาโดยเร็วแต่คงไม่ได้ผลนัก เพราะคราวนี้มันสร้างความรู้สึกอันแปลกแยกจนยากจะเข้าใจ หญิงสาวที่ไม่เคยผ่านมือบุรุษเพศมาก่อนอย่างมันตราเธอหายใจอ่อนระทวยราวกับคนใกล้จมน้ำเกือบสำลักลมหายใจเมื่อริมฝีปากหยักนั้นให้อิสระแก่เธออีกครั้ง คุณหอมหวานไปหมดผมอยากจะกลืนคุณทั้งตัว อย่านะเคลวินพอแล้ว ห้ามผมอีกหรือไงเขาทอดเสียงอ่อนลงกว่าสายตามองร่างงดงามยามนี้เปลือยเปล่าท่อนบนจนเขาไม่อาจจะละสายตาได้ง่ายมันตาแก้มร้อนจัดกับสายตาพาวระยับคู่นี้เธอหายใจแรงหลายครั้งก่อนจะรวบรวมสติที่กระเจิดกระเจิงกลับมาได้เพียงบางส่วนเล็กน้อย รู้สึกถึงร่างกายนั้นโล่งไปหมดยิ่งให้อับอายและโกรธแค้นชายหนุ่มมากขึ้นกว่าเดิม นายจะทำกับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจแบบนี้ไม่ได้ฉันจะฟ้องคุณป้าจะบอกท่านทุกอย่างเลยนะคอยดูถ้านายลวนลามฉัน เอางั้นเลยเหรอ คิ้วเขาเลิกขึ้นเล็กน้อยกับมุมปากที่ยกสูงเป็นรอยยิ้ม ผมไม่ใจดีแน่ยิ่งกับคนช่างฟ้องด้วยแล้วผมจะทรมานคุณเพิ่มจากคืนนี้เพิ่มหลายสิบเท่าตัวเลย ในตาของหญิงสาวเบิกตาโตกับคำขู่ที่เนยอ่อนผ่านริมฝีปากหยักของชายหนุ่มไม่นะ ห้ามมากี่ครั้งแล้วมันตราผมจะเพิ่มโทษคุณไปเรื่อยๆยิ่งคุณห้ามผมบ่อยๆผมก็จะ โถ่เว้ยหญิงสาวตะโกนออกมาอย่างเหลืออดแต่ทำให้เขาแค่ยิ้มขบขันเท่านั้นเอง พูดจาหยาบคายผมก็ไม่ชอบ ก็ปล่อยสินี่ผู้หญิงที่เต็มใจกับนายมีตั้งเยอะแยะไม่ใช่ฉัน ก็ใช่อะนะแต่ผู้หญิงที่เห็นแล้วเรียกอารมณ์หื่นผมได้มีแค่คุณผมชอบร่างกายคุณก็ชอบจูบผมด้วยไอ้หมอลามก ด่าอีกแล้วหรือไงมันตราแบบนี้เราจะตกลงกันได้ยังไงล่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมไม่ทนเด็ดขาดกับคำพูดหยาบคายของผู้หญิง ฮะ หญิงสาวพูดตอบโต้ไม่ได้อีกแล้วเมื่อชายหนุ่มก้มหน้าต่ำลงมาอีกครั้ง เขาเลิกที่จะโต้เถียงกับเธอในที่สุดในเมื่อมีสิ่งที่น่าสนใจกว่าตั้งเยอะ ร่างบางที่กำลังต่อต้านอยู่นั้นกลับหมดเรี่ยวแรงปล่อยให้ชายหนุ่มดึงเดรสที่สวมใส่นั้นปาหายไปกับพื้นพรมจนได้ เคลวินคลางเสียงพล่าในลำคอด้วยความกระหายกว่าสายตามองเรือนร่างงดงามกลุ่นไปด้วยกลิ่นหอมแบบที่เขาชอบ มันอาจจะเจ็บกับครั้งแรกแต่สัญญาเลยหลังจากนั้นคุณจะชอบ เขากระซิบเสียงแหบพร่าด้วยอารมณ์อันพุ่งสูงจนน่ากลัว ตรึงสองแขนไว้กับที่นอนนุ่มยิ้มใส่ใต้ตาคู่มึนนั่นอีกครั้งหนึ่ง แนบริมฝีปากกระหายจัดกับปากอิ่มเรียกร้องการตอบสนองหนักหน่วงกระทั่งปากบางนั้นเผยอรับด้วยความลืมตัวไปหมดแล้ว เคลวินรอบยิ้มด้วยความพึงพอใจสุดๆเขาครอบครองด้วยริมฝีปากอันร้อนจัดทำให้ร่างอรชรนั้นสะดุ้งเฮือกไหวเยือกไปทั้งร่างส่งเสียงครางออกมาแทบไม่เป็นภาษา เคลวินพอแล้ว มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นทูลหัว เขากระซิบบอกแค่ในใจเพราะริมฝีปากหยัก กำลังสอดสาย หาความอ่อนหวานที่คุ้นเคยอีกครั้งสะโพกสวยของหญิงสาวเกิดอาการไหวสะท้านเมื่อถูกตรึงไว้แน่นหนากับสองมือที่บังคับสะโพกสวยให้ยกสูงขึ้นเล็กน้อย สองขาที่พยายามบิดเข้าหากันนั้นก็ไร้ประโยชน์เมื่อชายหนุ่มตรึงไว้ด้วยกำลังที่เหนือกว่า อย่าทำแบบนี้นะไม่หญิงสาวร้องคลางแผ่วลงไม่กี่นาทีผ่านไป เรือนร่างเปลือยเปล่านั้นกลับแอ่นให้เขาได้เชยชมอย่างเต็มใจท่ามกลางเสียงหายใจแรงสลับกับเสียงคลางแหบของชายหนุ่มความหวานล้ำกำลังทำให้เขาก้าวทะยานไปเบื้องหน้าอย่างรวดเร็ว ผมควรจะเอาใจตัวเองหรือว่าเอาใจคุณดีล่ะมันตรา กระซิบถามพลางยิ้มใส่ในตาที่หลืบปลือของหญิงสาวด้วยความกระหายอยาก หญิงสาวพยายามขยับกายหนีหากแต่ก็ดูเชื่องช้าจนน่าขัดใจ ทำแบบนี้เรียกว่าข่มขืนตรงไหนล่ะตรงไหนที่เรียกว่าข่มขืนผมเป็นหมอนะผมรู้ว่าจุดกระสันของมนุษย์อยู่ส่วนไหนจุดไหนที่ทำให้คุณหลงไหลผมจนไปไหนไม่รอดจุดไหนที่จะทำให้สาวพรหมจรรย์อายุน้อยขนาดนี้เจ็บปวดน้อยที่สุดกับครั้งแรกกับการมีเซ็ก หญิงสาวเบิกตาโตเมื่อเห็นชัดว่ากางเกงชายหนุ่มหลุดออกจากร่างกายของเขา อะไรบางอย่างกำลังทำให้มันตราต้องกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น ไม่นะเคลวินอย่าทำแบบนี้ฉันจะเก็บพรหมจรรย์ไว้ใช้ในวันแต่งงานนะไม่ใช่กับหมอลามกอย่างนาย ไม่นะไม่ หญิงสาวลนลานร้องเสียงลั่นกับภาพที่เห็นเต็มตา คราวก่อนนั้นเธอมัวแต่มึนด้วยฤทธิ์ของไวน์ที่ดื่มกับเพื่อนๆถูกเขาลวนลามในอ่างน้ำด้วยฝ่ามือและริมฝีปากหยักนั่นและเมื่อตอนค่ำเขาก็ทำให้เธอแทบคลั่งที่ถูกเขารุกรานในลานจอดรถใต้ตึกที่เธอพักอยู่นั่น แต่คราวนี้ดูเหมือนชายหนุ่มจะก้าวไปไกลมากกว่านั้นเขาแก้ผ้าจนเปลือยเปล่าไปทั้งร่าง หญิงสาวถดกายหนีชนกับหลังหัวเตียงใหญ่ผมเผ้ายุ่งเหยิงกับร่างกายที่ปราศจากเสื้อผ้าติดกายในตาตื่นผวาริมฝีปากเห่อร้อนนั้นได้แต่เม้มเข้าหากันหมดคำพูดที่จะเจรจาสายตาตกอยู่ในความพรั่นพรึงกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า หญิงสาวไม่มีทางรู้แน่ว่าสภาพตนเองนั้นมองดูเซ็กซี่มากแค่ไหนในสายตาของเคลวิน เขาคลี่รอยยิ้มให้เธออย่างพยายามเอาใจ แต่คงไม่ได้ผล เพราะมันตรานั้นกำลังลืมแม้กระทั่งลมหายใจไปแล้ว เมื่อร่างแกร่งของเขาเคลื่อนมาใกล้ ผมจะอวดห้องน้ำผม อ่างน้ำที่ใหญ่กว่าห้องของคุณตั้ง2 เท่า เขากระซิบเสียงแตกพล่าเมื่อยกร่างบางที่อ่อนแรงมาไว้ในวงแขน ส่งสายตาพราวระยับไปที่สองแก้มที่แดงก่ำของเธอด้วยความพอใจ โปรดติดตามเล่ห์หัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติ๊กเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ